สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมอยู่ผม Router และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับผมนะ โอเค วันนี้เรา เอ่อ วันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรนะเหรอ วันนี้เราจะมาเก็บปีกกันนะ เออ เก็บปีกนั่นแหละ ปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อน ก็เล่นในโทรศัพท์อะนะ มันก็ต้องปรับแบบนี้แหละ เออ ตอนเปิดคลิปมาอย่างเท่ เออ ว่าไงไอ creeper โง่ ตอนนั้นผมไปเห็นใน TikTok นะมันก็ ไอ creeper ระเบิดใช่ไหม แล้วมันก็ป้าง โอ้โห มันกระเด็นไปไกลมากเลยนะ ผมก็งงนะว่า เฮ้ย นี่ นี่กระเด็นไปขนาดนั้นได้เลยเหรอ โอเค คลิปนี้เราจะไปหาปีกกันนะ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องเตรียม Ender Pearl ต้องเตรียมอยู่แล้วครับ ถ้าน่าจะต้องเตรียมมั้ง เออ ธนูไม่มีลูกธนู อันนี้ก็แย่หน่อยนะ เราจะเอาไปตี shulker แต่เราไม่มีลูกธนูอันนี้โคตรแย่เลย คือหินก็ต้องเอาไปนะ กงเนี่ยเอามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย เออ พูดดีๆนะครับ โอเคนะ อันดับต่อไปหิน เออ เอาไปอีกก็แล้วกัน เอาไปเยอะๆเลยเต็มตัวเลยเหอะ เออ โอเค เอาขวานไปตัดคอรัสพุทนะ ไม่ใช่อะไรหรอก ดูดิ ใส่ ใส่ resource pack แบบบนแหละ มันดูดีมากเลยนะ ดูดีกับผีอะดิ ไม่รู้อะ แต่อุตส่าห์แจกไปแล้วก็เอามาใส่หน่อยก็แล้วกัน ดูดิครับ ผมเพิ่ม resource pack แสงเงามาด้วย ดูน้ำดิ มันขยับแบบเท่มากเลยนะ โอ้โห โคตรเท่เลย แต่เสียดายต้นไม้ไม่ขยับ เพราะว่ามันเป็นแบบแบบโบน เออ มันก็จะแบบนิ่งเฉยๆ เออ เออ เชี่ยแล้ววะเนี่ย เฮ้ย มันมาแต่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ผมรู้แล้ว อ๋อ ซอมบี้บัก ซอมบี้บัก มันมาจากตรงนี้ครับ มันมาจากตรงนี้ ไปเลย ไปเลย โอเค ต้องปักท็อตนะตรงนี้เนี่ย เออ อันตรายมาก ปึ๊บ ปั๊บ ปั๊บ แล้วมันยังวางไม่เสร็จนะ นี่แหละอันตรายสุดๆเลย ขอวางให้มันเสร็จก่อนนะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปักท็อตตรงนี้ด้วย ดูดิครับ ดินโคตรสวยเลย เออ โอ้ ทำไมตรงนี้มันแหลกจังเลยวะเนี่ย อุ้ย พระจันทร์ เฮ้ย พระจันทร์เสี้ยวเว้ย เฮ้ย เท่ครับ เท่เท่เท่ คือต่อไปเราจะทำอะไรนะ อืม ไม่รู้เรากินอาหารก่อน เราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ ก็เข้ามาเล่นก็เล่นเลยตอนนี้เนี่ย ไม่ได้เตรียมหาอะไรมาก่อนเลย ไปแบบไม่มีลูกธนูแบบนี้เหรอ จะดีเหรอ ไปแบบไม่ไม่มีลูกธนูแหละ ลืมอะไรก็ค่อยกลับมาเอา แต่ตรงนั้นแล้วก็ค่อยกลับมาเอานะ โอเค พูดไม่ติดขัด โอ้ดูสิครับ เขียวมากเลยตรงนี้เนี่ย โอ้โห โคตรเขียวเลย ดูดิ ดูดิ อันนี้ก็เท่นะประตูมิติเนี่ย โอ้โห เท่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  แต่ประตู ดี เอ็น เนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะ มันเปลี่ยนแค่ไอ้นี่เฉย บล็อกเนี่ย อันนี้ อันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนให้เป็นนะ หรือว่าเขาลืมเปลี่ยนก็ไม่รู้ เออ นั่นแหละ อู้ สวย เออ อันนี้มัน texture เดิมนี่หว่า แต่ช่างมันเถอะ มันเป็นแบบโบนนะ texture ของ Minecraft โอ้ นี่มันสีม่วง ดูมันสว่างตาขึ้นนะ เห็นแล้วแมวอย่ามองตาผมเลยครับ ไปตรงนี้ครับ ปลอดภัย แต่ถ้าวิ่งตกไปเนี่ยก็อันตราย อย่าบ้าบมาหาหน้าผมนะ ไหนว่าตรงที่อ๋อต้องเปิด view distance สูงๆแล้ว ถ้าไม่งั้นไม่รู้เนี่ย แต่มันก็จะ lag หน่อยนะ ไม่ไม่หน่อยแล้วไม่หน่อย มัน lag มากเลย เปิด view distance สิบสามเลย สูงสุดเท่าที่ผมเปิดได้แล้ว นั่นไง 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 ตรงนั้น ตรงนั้น เราจะต่อจากจุดไหนนะ เออ ปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อนครับ ควรต่อแถวๆตรงนี้นั้นทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยทำไมมันต้องลอยกลางอากาศแบบนั้นนะ อืม แต่ช่างมันเถอะ ขอวางแบบนี้นะ ก็อยากไม่อยากไปหลายรอบนะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อแล้ว สำหรับคนที่ดูก็คอมเมนต์หน่อยนะ เพราะว่าผมดู เอ้ย เพราะว่าคนดูผมน้อยมากเลยนะ ดูดิ มันดูแบบสว่างตามากเลยนะ มันเป็นสีม่วงเนี่ย เออ และที่เราจะเข้าไปใช่ไหม อยากว่ายน้ำเข้าไปหรือเปล่า <laughs> ไม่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 เอาไม่เอา โอเค เราได้มาแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ดี เฮ้ย Entity ด้านหน้าด้วย โอ้โห อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ครับ โอ้โห ผมก็ยังงงกับดวงตัวเองเลย ดีเกินไปละ แต่ขอต่อขึ้นไปกลับไปเหมือนเดิมดีกว่า ผมผู้ที่เกลียด Enderman ที่มามองหน้ากูทำเหี้ย เลิกพูดคำสุภาพที่มามองหน้าผมทำหาอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค สุภาพขึ้นมานิดๆแล้ว ถึงแม้มันจะมีบางคำที่ไม่สุภาพก็เถอะ สวัสดีฮะ คุณมาทำอะไรตรงนี้ฮะ รอดักฆ่าผมเลยฮะ อันนี้ไม่เอานะ เอาธนูเก็บเถอะ เออ เพราะว่าเราเอามามันก็ไม่ได้ทำหาอะไรอยู่แล้ว ตรงนี้ก็ขุดออกนะ เราจะได้ chorus fruit แค่หนึ่งอัน โอ้โห โคตรบัดซบเลยครับ เลย Entity ตัวนี้ไม่มีเรือนะ มันไม่ดีว่ะ มันไม่ มันไม่มีเรือ เออ เอา shulker ก่อนนะ ไม่ ไม่อยากลอยเลย โอ้โห ไปเลย อ้าว อ้าว Enderman สวัสดีฮะ อ้าว สวัสดีฮะ ขอโทษฮะ ขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ แล้วคุณมาทำอะไรตรงนี้ ไหน shulker ผม โอ้ shulker ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นวะ อันตรายมากเลยนะ ไหนๆเอ็นแมวที่มันกำลังโกรธกูนะ ปะ ปะ โอ้ โอ้ ขอจัดการเชล <laughs> นี่ เอา เอาทีกูทุบกระจกไม่เข้ามาได้ อื้อ ตายแล้วครับ ไปกลับกลับกลับอุดกระจกเข้าตรงนี้เลยครับ เข้าไปเลย โอเค ปลอดภัยแล้วครับ อ๋อ โคตรลำบากอ่ะ อืม ตรงนี้เขาแบบให้เราปลากลัวแล้วก็ปลากลัวไปหน่อยก็แล้วกัน จริงๆมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรหรอก เสียดายว่ะ อันนี้มันไม่มีเรือ อ้าว อะไรบังหัวปะ เสียดาย อันนี้มันไม่มีเรือนะ อืม มันไม่มีเรือมันก็เลยต้อง เสียดายนิดๆ โอเค วิ่งไปเลย วิ่งไป วิ่งไป วิ่งไปนะ เดี๋ยว เดี๋ยวโดนมันยิงแล้วก็ตายไป ตีมันจาก โอ้โห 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 แย่ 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 โอเค มันวาร์ปไปนะ มันขี้โกงอ่ะ อืม เราไม่มีลูกธนูเฉยๆนะ เราก็เลยต้องสู้มันแบบลำบาก อ้าว นี่ เรามี Ender Pearl มาดี มาดี มันยิงต่อเนื่องเลยเว้ย อืม เอ้ย ทำไมตีมันไม่ได้ โอ้ แย่ โอเค หัวชนละ หัวชนละ ตีถึงไหม ตีถึงไหม ไม่ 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 ไม่ถึง นี่ เออ รอแป๊บนะ รอแป๊บ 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 ลงไปตีมัน นี่ ตายแล้ว ตีรัวๆเลย ตายสบายครับ นี่ โอเค ได้ shulker แล้ว ไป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 ต่อเลย ถ้าเสียงเบาเกินไปก็ขออภัยนะ ใน shulker ถ้ามีธนูแล้วก็นะ ไปเลย บุกไปเลย โอเค รอดแล้ว เอามัน warp ลงด้านใต้ อืม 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 โอ้ แต่มันก็ไม่มีไอ้นั่นให้ผมอยู่ดีนะ ไปหาที่อื่นดีกว่าครับ ตรงนี้มันไม่มีเรือมันก็เลยต้องแย่หน่อยนะ ขอเปิดวิวด้วยชั้นสูงๆอีกสักรอบครับ ต้องขอโทษโทรศัพท์ด้วยนะ ที่ใช้งานหนักเกินไป โอ้โห โคตรแหลกเลยครับ ไหนไหนไหน มี End City ที่มีเรือไหม ผมไม่ต้องการหรอกนะครับ เข็มทิศอะไรนะ เออ ไม่ ไม่เอาแล้ว วิ่งหาเลย ที่อยากกลับก็ตกตายเอา End City ที่มีเรือ เออ นั่นเกาะนะ ทำไมเราเปิด view distance ได้แค่นี้วะ จะเปิด view distance ให้เยอะกว่านี้ครับ แต่มันทำไม่ได้ เออ โอ้โห มันหายากขนาดนี้เลยเหรอ End City ที่มีเรือ เออ ก็กินอาหารไปนะ อาหารเราก็มีแค่นี้เออ บนเกาะเราก็ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวผมขอเดินหาจนเจอ End City ก่อนนะ เฮ้ย นี่ผมเปิด view distance สูงสุดเลยนะ มัน มันมองไม่เห็นเลย โอ้ โคตรแย่ครับ โอเค ต่อทางไป อุตส่าห์เอาบล็อกเห็นมาตั้งเยอะเลย เสียดายไม่ได้เอาไม้มา ลืมครับ ลืมลืมลืม โอเคครับ ต่อไปนะ จนกว่าผมจะเห็น End City เออ ตัดไปเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยครับ นั่นคือ End City ใช่แล้วมันคือ End City แต่มันมีเรือไหมน่ะ ไหนๆขอวิ่งไปดูใกล้ๆหน่อยนะ อุตส่าห์เดินเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะ มันยังไม่มีเรือให้เราเลย ขอ End City ที่มีเรือได้ไหม นั่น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 คือ End City ใช่ไหม นั่นนั่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น โอ้ ใช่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  นั่นมันใช่ End City ตอนเรามา อุ้ย ตรงนั้นมีเรือด้วยครับ แต่ดูตรงนี้ก่อนนะมีเรือไหม มันก็แค่ End City ที่มีว่าไอ้นี่แค่นี้ ผมไปขอฆ่า shulker ตรงนี้สองตัวตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ผมขอฆ่าทีละตัวนะ เออ ปิด view distance ครับ มัน lag มากเลย มันยิงกันครับ มันยิงกัน โอเค ผมตีรั้วได้ ผมขี้โกง ผมขอต่อไปที่เรือเลยนะ โอ้โห มันไม่ปลอดภัยเลยนะเนี่ย ต่อไปให้ shulker มันยิงเรา ยิงมา ยิงมา shulker shulker นั่นไงยิงมาแล้ว สวยพี่สวย เข้ามาเลยครับ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงลอยเกินไปไหมเนี่ย เออแย่มากเลยครับตอนนี้ Ender Pearl ก็ไม่มีตอนนี้ แย่แย่แย่ โอ้ นี่ครับ โดดลงไป โอ้โห นี่เขาเรียกว่าเซียนนะ ลงไปลงไปลงไป โอ้โห ตรงนี้มีอะไรครับ โอ้ มีอะไรไม่รู้ล่ะ เก็บไปด้วยเลย อืม นี่ครับ มันก็จะมี shulker ตรงนี้เป็นตัวที่ปกป้องอยู่ นั่น เอ้ย หายไปแล้ว เฮ้ย นี่คือรูปรูปร่างปีกในแบบโบนนะ เดี๋ยวผมขอลีลาแป๊บนะ มีเหล็กให้เรา ไม่รู้แหละ แต่ผมขอกล่องมาเลย เออ แล้วเอาขวานมาทุบกล่องนี่แหละ เออ ฉลาดไว้เราเก็บขวานมาเพื่อทุบกล่อง ไม่ได้เก็บขวานมาเพื่ออะไรเลย เฮ้ย pickaxe pickaxe diamond shovel diamond ผมขอถอนคำพูดครับ นี่เอากล่องของวางไว้คืนเลยครับ วางคืนเลย เอาหินผมไว้แทนก็ได้ครับ โอเค ได้ ได้ของมาด้วย ในที่สุดเราก็ได้ปีก เก็บมาเลย ใส่ปีกเข้าไปแทนเกราะครับ อุ้ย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 บินไปเลย นี่ บินไป นี่สถานะ เราไม่กลัวหรอกนะ วิ่งกันมาตรงนี้พยายามใช้ปีกให้มันน้อยๆนะครับ โอเค นั่นไง shulker ตรงนู้นก็มี วิ่งไปเลย เนี่ย ตรงนี้เราก็จะมาซ่อนตรงนี้ มันก็จะตีเราไม่ได้ แล้วเราก็ได้ตีมันอยู่ฝ่ายเดียว โอ้โห โกงไหมล่ะครับ เฮ้ย มึงขี้โกง มึงเล่นสกปรกนี่หว่า กินแอปเปิลนะครับ แอปเปิลลูกสุดท้าย หายวับไปกับตา โอ้ อุ้ย อุ้ย กอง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  นี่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 ผมมีปีก ผมมีปีก ผมมีปีก ผมมีปีกทำไมหรอ อ้าว มันวาบหายครับ มาเลย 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 ดูกล่องไหน ดูกล่องดู ของในกล่องก็จะมี โอ้ กางเกง กางเกง diamond ครับ pickaxe ก็เป็น pickaxe คงทนโชคลาภประสิทธิภาพนะ นี่แหละเอาไปปั๊มเพชรได้เลย ขอบคุณครับ แล้วก็เมล็ดบีทรูทนะ บีทรูทมันไม่จำเป็นหรอกครับ แล้วก็กล่อง กล่องอะไรสักอย่างเนี่ยนะ เออ โอเค ตอบ อ้าว โอเค ไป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  โอเค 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 เฮ้ย เอาละครับ เราได้ปีกมาแล้วครับ ตอนนี้เราก็มี shulker อยู่หก shulker นะ อาหารเราก็ไม่มีตอนนี้ ตายในที่สุดครับ โอเค ในที่สุดเราก็ได้ปีกแล้วนะครับผมนะ ไหนผมขอปั๊มเพชรหน่อยก็แล้วกันนะ อ้าวแล้วทำไมกู craft ไม่ได้เนี่ย อย่าพูดคุณ เออ เฮ้ยทำไมผม craft แบบรวดเดียวไม่ได้เมื่อกี้อะ ช่างมันเถอะครับ โอเค ต่อไปเราควรทำอะไรต่อนะ เมื่อกี้เสียงรถมา เออ ไม่มีใครได้ยินนะ เอาเพชรมาวิธีครับ เพชรแบบเป็นแร่ก็จะใช้หินแบบเผานะ เอาแหละ เราจะมาปั๊มเพชรกันนะ <laughs> อัจฉริยะก็ทำกัน เอ้าทำไมครับไม่ได้เนี่ย ครับแบบนี้ก็ได้นะ ทางนั้น ไม่อยากให้เราครับแบบรวดเดียว โอเค ทำแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราก็จะมาปั๊มเพชรกันนะ วิธีปั๊มก็คือ เนี่ยครับแบบเป็นออแบบนี้ และเรามีที่ขุดโชคลาภใช่ไหม โชคลาภสามด้วย เอามาวาง ขุดไปครับ โอ้ แบตเตือน นี่ได้สองเม็ด เอ้ย สามเม็ด ไม่ใช่สองดิ แล้วเราก็เอามาทำแบบนี้ นี่เราจะทำเป็นแร่อะไรก็ได้นะ แบบปั๊มได้เรื่อยๆ อืม โอ้โห ดีเกิน บอกเลย โอเค เราก็วางไปนะ ปั๊บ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  แล้วเราก็ทุบ ปึ๊บ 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 โอเค นี่ได้สี่ก้อน เพิ่มมาตั้งหนึ่งก้อนเนี่ย แล้วก็ปุ๊บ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  ปั๊บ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  ตึบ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  โอ้โห เพิ่มมาตั้ง โอ้ เป็นแปดก้อนครับตอนนี้ เออ ตอนนี้หินเราหมดนะ โอเค ต่อไป ซ้ำต่อไป เอานะสรุปวันนี้เราได้เพชรมากี่ก้อน ขุดไปปั๊บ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 ปึ๊บปั๊บปึ๊บโอเคได้สิบเอ็ดเม็ดนะนี่อันชาร์จประสิทธิภาพคำสาปสูญหาย โชคลาภคงทน แล้วก็ซ่อมแซมด้วยไม่ซ่อมแซม แต่มันจะสูญหายถ้าเราตายนะนั่นแหละ คงทนประสิทธิภาพเอออันนี้เป็นซิลทัดโอ้โหโคตรดีครับ คืออะไรเนี่ย แต่อันนี้แหละอันนี้มันมีครบทุกอย่างนะซ่อมแซมประสิทธิภาพ โอ้คงทนมันอือหือ โคตรดีอะครับ โอเค เอาละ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  ขอถือเพชรโชว์หน่อยก็แล้วกันเออเออเรามีเพชรใช่ไหมเอามาคาบเป็นบล็อก เนี่ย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  โชว์เพชรใกล้ๆตัวเลยเนี่ย เราจะยืนบล็อกเพชรนะโอเค เอาละครับคลิปนี้ถอดโล่ก่อนก็แล้วกัน กลางปีกแมงสาบเอาละครับคลิปนี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลย เย่ บายไปเลย